สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Warfare หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เป็นเกมที่เล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์เว็บไซต์ CatZGamer นั่นเอง มันเป็นเกมที่เล่นบนเว็บนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวทำหน้าจอใหญ่ก่อน เกมมันจะออกแนวประมาณว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง New Campaign นี่ครับสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นฝั่งอังกฤษหรือเยอรมันนะครับพยายามเล่นเป็นอังกฤษก่อน เข้าสู่สนามเพาะกันได้ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาจะขุดเป็นสนามเพาะแบบนี้ครับ แล้วก็อาศัยจังหวะเข้าโจมตีกันแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีทหารอยู่ในสนามเพาะแบบนี้นะครับ อ่า ใครที่อยู่ในที่โล่งก็โดนโจมตีไปแล้วกันนะ แบบนั้นแบบนี้นะครับ เขาก็จะบุกมาหาเราเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ฝั่งเราก็ตั้งรับการบุกของศัตรูไปก่อนในช่วงแรกนะครับ เขามีมาอีกไหม ถ้าไม่มีพี่อาร์มจะบุกเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับ อืม มาละ เขาบุกมาเซตนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะตั้งรับก่อน บุกเซตนี้เสร็จปุ๊บพี่อาร์มสั่งลุยเลย โอเค วิธีสั่งลุยก็ง่ายๆ สั่งแค่นี้ครับ ระบบการเล่นไม่มีอะไรเลยนะครับ แบบนั้นแบบนี้ ฝั่งนู้นน่าจะโล่งละ เหลือคนเดียวนั่นน่ะฝั่งนู้นโอเค เรียบร้อยครับ ไป ลุยกันต่อ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ยึดฐานศัตรูได้ เอาดินแดนไปทีละนิดละหน่อยครับ จบเกมก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแบบนี้นะครับ เอามาอัปเกรดนู่นนี่นั่น แล้วก็ปลดล็อกครับ New Support Available ครับ Mortar นั่นเอง ก็มีปืนครกสนับสนุนจากข้างหลังนะครับ แล้วก็มีหน่วย Assault นะครับ หน่วยจู่โจม อันนี้ก็เป็นภารกิจที่สองนะครับ โอเค ดูอัปเกรด unit นิดนึงครับ เอาใคร พี่ยามเอา Defense ก่อนดีกว่านะครับ Defense เสร็จปุ๊บ Untrained นี่เอาไว้ทำอะไร อ๋อ ก็จะบวก Defense สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสนามเพาะ โอเคครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายตั้งรับเลยนะเนี่ย แล้วก็ mortar แม่นขึ้น โอเคครับ ลุยกันต่อ เราเอา Rifleman ออกมาก่อนนะครับ หน่วยจู่โจมยังไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเราตั้งรับก่อน ดูว่าเขาจะบุกยังไงกันมาหาเรา เขาก็ไม่บุกมานะ หรือพี่อาร์มจะเอา Assault แล้วเข้าไปบุกเลยดี โอเคครับ เขามากันแล้วครับ เราคงยังไปบุกอะไรไม่ได้นะตอนนี้ แต่เราคนเยอะก่อนนะ น่าลองเหมือนกันนะครับ เฮ้ยเขามาแล้วครับผม พี่เขาสดครับ อุ้ย มี mortar มาใส่ยิงใส่เราเหมือนกันเหรอ โอ้โห หายไปเป็น <laughs> หายไปเป็นหน่วย ไป หน่วยจู่โจมไปลุย เราก็มี support เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยมัน cooldown อยู่นะครับ ฝั่งเรานี่ก็เสียเปรียบนะ ของเขามีปืนกลด้วย แต่ของเรามีหน่วย มีหน่วย Assault นะครับ หน่วยจู่โจมนะ เราโยนระเบิดเข้าไปได้นะครับ มันไม่ได้อะไร ไม่ได้น้ำได้เนื้อเลย ของเขามีเป็นปืนกลมา โอ้โห ของเราดู ขวัญกำลังใจของกองกำลังเรานี่เรียกได้ว่าตกต่ำเหลือเกิน นะตอนนี้เดี๋ยวกันนะ พยายามจะเอา Assault มานั่นแหละ โอเค ยิงกันให้เรียบร้อยครับ มันก็มีหน่วยจู่โจม มันก็ปาระเบิดมาเหมือนกัน แต่ว่ายังทำอะไรเราไม่ได้นะ เออ ให้มันตายไปก่อน อัปเกรดนิดนึง หน่วยจู่จงจู่โจมอะไรนี่ สิบห้า damage rifle หรือว่าจะเอาเป็น mortar barracks mortar barracks เอามาอีกครับ เดี๋ยวเราจะยิง mortar support นะครับ ไปทุกคนไปบุก เป็นไงตายกันไหม เอ้ย ตายอยู่ อือหือ อย่างแม่นเรียบร้อย เราจะยึดเขาได้หรือเปล่าครับ เราต้องรับมือกับปืนกลนะครับ เฮ้ย แต่ mortar เราแม่นนะ เราอัพมานะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ขวัญกำลังใจเราดีอยู่ ฝั่งเขาก็ส่งกองกำลังสนับสนุนมา ปืนกลมันโหดเหลือเกิน แต่ mortar เราแม่นไง เฮ้ยเยี่ยม เข้าสนามเพาะได้ ตั้งรับกันตรงนี้สักพักหนึ่งครับ เออตั้งรับกันก่อน ตั้งรับกันก่อน เขามากันแล้วครับ พอ unit มันเยอะๆนี่เครื่องก็มีกระตุกเหมือนกันนะ เฮ้ยโอเค ไปยึดได้เลย ไปเพื่อนไปเลย ชนะแล้วหรือยังครับ โอเค เรียบร้อยปลดล็อก unit ใหม่ machine gun เราก็ได้ machine gun มาเหมือนกันนะครับ อัปเกรดสักนิดนึง เอ่อโห พอยอัปเกรดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเคเอาไว้ก่อนครับ Take cover ครับ ภารกิจ Take cover Machine gun เดี๋ยวก่อนนะ พี่ยามเอา rifleman ออกมาก่อน ยังไม่ต้องทำอะไรมาก คราวนี้มีรั้วลวดหนามด้วยนะครับ ฝั่งนู้นเข้ามากันสามคน เรียก machine gun มาตั้งรับก่อน โอ้ของเขาก็มี <laughs> ของเขาเอา machine gun มาบุก พี่ก็โหดเหลือเกิน นี่ครับฝั่งนู้นครับเขาก็เตรียมตั้งรับใส่เราละ เดี๋ยวพี่ยามเอา Assault Team ออกมา เพื่อที่จะเอาไปบุกเอ่อสนามเพาะเขานะครับ จะบุกสนามเพาะต้องใช้หน่วยจู่โจมฝั่งเขาก็ตั้งรับเต็มกำลังเหมือนกันนะ โอเคไป หน่วยจู่โจม นายต้องจู่โจมละ เดี๋ยวเรายิงสนับสนุนเอง ยิงมันลงไปที่สนามเพาะของมันเนี่ยแหละ โอเคครับ หน่วยจู่โจมเราปะทะกับแนวหน้าข้าศึกแล้ว หน่วยจู่โจมเราน่าจะโหดกว่า โอ้โห ระเบิดบึ้มบั้ม ไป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  ออกจากที่กำบัง อันตรายครับ อย่าบอกนะ โอ้โห mortar เขาโหด พี่ยามต้องการ mortar ที่แม่นขึ้น อัพมาแล้วนะครับของเรานะ พอเข้าสู่รั้วลวดหนามก็จะเดินช้ากันนิดนึงนะครับ โอเค ปืนคกเราแม่นครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดเป็นหน่วย Assault เนี่ย หน่วยจู่โจมเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าจะเก่งเวลาสู้กับสนามเพาะนะครับ ตอนนี้มันเริ่มอันตรายแล้วเนี่ย เราไม่สามารถใช้สนามเพาะของเราในการตั้งรับได้แล้วนะครับ โอ้โห เราตายเละเลยครับ คราวนี้พี่ยามมีความรู้สึกว่าพี่ยามจะแพ้นะ ไป หน่วยจู่โจมเสริมกำลังครับ แล้วก็อย่าลืมเอาไรฟง rifleman มาด้วยนะ หน่วยจู่โจมนี่เหมือนกับว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้สู้กับ ไม่ได้สู้กับสนามเพาะเหมือนเขาจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับ เพราะเรามี mortar ยิงสนับสนุนครับ ปืนคกครับ การสนับสนุนทางอากาศ บึ้มเข้าไปไม่เป็นไร อือหือดอกต่อไปตาย มันจะมีตัวปาระเบิดด้วยนะ พวกหน่วยจู่โจมของเรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี ฝั่งเราก็ไปบุกเลยครับ ไปเลยลุยกันต่อ ไอ้ที่ระเบิดที่ลงมานะของเรานั่นน่ะ <laughs> มันจะโดนพวกเดียวกันนะดิ เราฆ่าศัตรูไปสามสิบสองนะฝั่งเขาฆ่าเราไปสามสิบนะครับคราวนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คราวนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ภารกิจถัดมาคือ No Man Land นะครับ โอเค มีสนาม เพาะมีเขาเรียกว่ารั้วลวดหนามอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นมาละ ปืนกลแน่เลยอะเราตั้งรับอยู่ในนี้ก่อน ยังไม่ต้องทำอะไรครับ เอา rifleman ออกมาก่อน รอเขาบุกแล้วลอกแรกมา เออ ยิงกันเข้าไปก่อนครับ มาแล้วครับผม เขาเรียกว่า mortar ครับ ไปไปลุย เรา stack รวมๆกันเยอะๆแบบนี้แล้วเราวิ่งกันไปทีเดียว น่าจะดี เฮ้ย โอ้โห ฝั่งนู้น เรียกได้ว่าโล่งครับ โอ้โหทึบ mortar มันแม่นจังวะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เรานี้ ตายกันยับยับเลยครับผม โอ้โหมันมันล้างบางเราเลยเหรอ ในขณะที่เรายิงไม่โดนเขาเลยครับ ฝั่งเรานี่ก็สาหัสอยู่นะเนี่ยพี่เอา mortar ยิงมันมายัดมันบ้างดีกว่า ของฝั่งเขายิงแม่นมากนะครับ ฝั่งเรานี่ ตายกันยับยับ เดี๋ยวพี่อาร์มาเอา assault team ให้เต็มเต็มก่อนครับ เออ นั่นแหละ ฝั่งนู้นเขาก็ยัดปืนคกมาใส่เราน่าดูเหมือนกันครับ แต่เรายังไม่ไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ ไปกันให้หมดครับ อยากรู้เหลือเกินว่าเราจะแบบว่าสามารถตีเขาแตกไหมนะครับ เพราะว่านี่หน่วยจู่โจมล้วนๆเลยนะเนี่ย น่าจะทำอะไรได้บ้าง ปืนคกแล้วก็ลงสนามเพาะเขานะ แต่ว่าเขาไม่ตายนะครับ โอเค ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเก่งเวลาเจอกับสนามเพาะนะครับ เพราะเราคือหน่วย assault นั่นเอง เป็นหน่วยจู่โจมล้วนๆนะครับ มีปาระเบิดไปด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้โดนเขาหรอก โอ้โหเพื่อน จะปาทั้งทีนายก็ปาไม่โดนเนาะ โอเค บุกต่อเลยได้ไหม บุกต่อไปเลย โอเค เรียบร้อย จังหวะสำคัญที่สุดเนาะ เราฆ่าเข้าไป ยี่สิบสาม ครับ เขาฆ่าเรา สิบแปด ต่อไปก็ได้ unit ใหม่เป็น sniper นะครับ New Support Artillery Artillery เหรอ นี่ไงกระสุนปืนใหญ่นะครับเอาละครับผม ถ้าเกิดผ่านภารกิจนี้ก็จะผ่านครึ่งทางแล้วเนาะ ภารกิจ Heavy Gun ครับ ปืนกลหนักเหรอ อะไรไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราใช้ sniper sniper เนี่ยจะเก่งกับทหารราบนะครับ นี่เหรอ sniper มาคนเดียวเนี่ยนะแต่ฝั่งเขาอยู่กันเพียบเลยนะครับ mortar เขาน่าจะยิงมาตรงนี้สนามเพาะเราสนามเพาะหนึ่งเรานะครับ นี่ไงไรเฟิลเริ่มยิงละ ไรเฟิลจะยิงแม่นมากนะครับ ถ้าเกิดเจอกับทหารราบ อืม เยี่ยมนั่นแหละ เดี๋ยวเรารอ air support ให้เต็มๆก่อน โอ้โห ตรงนี้เราจะแย่ไหมเนี่ย assault อยู่กันตรงนี้ครับ เอาไปบุกสักหน่วยหนึ่งก่อนขำๆครับ เราจะได้เอา assault เข้าเข้าไปบังเกอร์สองอือหือขำๆอะไรครับ ระเบิดแบบนี้ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะเนี่ย โอ้โห หายกัน หายกันเป็นแถว ปืนกล ปืนกล เอามา เฮ้ย มันปาระเบิดมา อือหือ ระเบิดไปเรียบร้อย machine gun ไป machine gun ไปอยู่ ไปอยู่ป้อมสองครับ อือหือ sniper ของเราก็ทำหน้าที่ได้ดี ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ sniper เยี่ยมมาก โอ้โห โดนระเบิดดอกเมื่อกี้เข้าไปครับ ถึงกับร้องกรี๊ดถึงกับกรีดร้องกันเลยทีเดียว เข้าไปแบบเต็มๆพี่ก็โหดกับผมเกินไปไง ไป assault ไปบุกก่อนเราต้องการป้อมนี้ให้ได้ เน้นไปทาง assault เพราะเราจะบุกฝั่งเขาก็ตั้งรับเต็มที่นะครับ เฮ้ยพี่อาร์มีปืนใหญ่แล้วนี่ ปืนใหญ่ support ครับ เน้นไปที่สนามเพาะของเขาอย่างเดียว มายังครับ air support ของเรา บึ้มหายเยี่ยมมากครับ แล้วก็หน่วยจู่โจม จู่โจมต่อไป พี่ยามกลับไปบังคับฝั่งนู้นกัน โอ้โห เครื่องกระตุกมาก อ่ะ หน่วยจู่โจมไปจู่โจมครับ นายคือหน่วยจู่โจม นายจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นายต้องจู่โจม แล้วก็หน่วยจู่โจมจะเก่งกับสนามเพาะมาก นั่นแหละ ถ้าเขาอยู่ในสนามเพาะแล้วเจอหน่วยจู่โจมนี่ขอบอกเลยว่าขนมกรุบ โอเคเยี่ยม ตรงนี้สนับสนุนอะไรได้บ้างครับ ไปครับไลฟงไรเฟิลครับ บุกกันต่อ โอ้โห พี่ อือหือบึ้มหายหมดครับ เรียกได้ว่าไปทั้งหน่วย แต่ก็ยังชนะอยู่ดี โอเค ฝั่งเยอรมันฆ่าเราได้แค่ สิบสอง เองนะครับ ส่วนฝั่งเราฆ่าไป สี่สิบเอ็ด เลย แล้วก็ new support available ครับ อาวุธแก๊ส อ่า new unit available ครับ officer ครับ อ่า นายทหาร นายทหารจะทำให้ขวัญและกำลังใจของทหารดีขึ้นนะครับ นั่นก็จะส่งผลให้ได้โบนัสในการยิงนั่นเอง ยิงแม่นขึ้นนะครับ ภารกิจต่อมาคือภารกิจ Yellow Cross นะครับ กางเขนเหลือง แต่ว่าพี่ยามคงต้องตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นต่อในภายหลังนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มซัมเมอร์และเกม Warfare หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม